สวัสดีนะจ๊ะ เอื้อย Tutaphafan จ้า มาค่ะ อยู่สวนหลังเฮือนเอื้อย มา มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan จ้า หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยเพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มาค่ะ เว้าม่วนๆ เนาะ มากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan จ้า อยู่สวนหลังเฮือนจ้า มา แดดมันออก มันอากาศดีเลยจ้า แดดออกก็ลมเบาๆ สิมา <coughs> มานะ พาฮูบกาแฟดำจ้า ฮ่า มีแฮง มีแฮงเนาะจ้ะเนาะ เอ้า <coughs> อันดื่มกินยามใดก็แซ่บยามหั้นเนาะ คันผู้ละชอบก็ได้แม่นบ่ ถ้าผู้บ่ชอบก็ โอ้ย บ่แซ่บแม่นบ่ ถ้าผู้อันสำหรับเอื้อยเพราะว่าอันมันนุ่มปากเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่อันความอันชอบของแต่ละบุคคลเนาะ มา อันนี้ก็นั่งผานั่งอันอยู่นำสวนเนี่ยค่ะ มีแฮงค่ะ โอ้ นกก็ตะแม่นหลายบินอยู่พุ้นน่ะ โอ้ เต็มปิ๊ก ก็ไม้นำเฮือนเอื้อยนี่ ทางหลังเฮือนนี่ก็เป็นสีเหลืองอ่อนแล้วค่ะ จักหน่อยก็ร่วงหมดละ จักหน่อยก็เข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ หนาวเย็นนะ อันนี้ก็คลิปแบบอันสบายๆเนาะจ้ะเนาะ สไตล์กินกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan อยู่สวนหลังเฮือนเนาะจ้ะเด้อ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขค่ะ มื้อนี้ก็ได้อันเอ็ดแต่ก็ประสบความสำเร็จเนาะ เอาเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า